พี่ณวัฒน์มีเคล็ดลับอะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
สวัสดีฮะคุณปนัดดา สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแฟนนางงามของเรามาตอกย้ำนะฮะเป็นสินค้าขายดีสินค้าคุณภาพดีราคาถูกครับ ใครที่ยังไม่ได้มีใช้วันนี้คุณต้องใช้แล้วผมขออนุญาตบังคับนะฮะ
อืม
วันนี้เป็นโปรเขาเรียกว่าแบบ early นิดนึงนะฮะสำหรับการฉลอง
ค่ะ
สอง ปีสำหรับ face serum นะครับแต่เดี๋ยวจะมีโปรมาเพิ่มอีกนะครับ
ค่ะ
วันนี้บอกเลยทำไมทำไมคนถึงซื้อ face serum นางงามมาก ยืนยันนอนยันตะแคงยันทุกอย่างยันเลยนะฮะว่าเรามีเปปไทด์แปดหรือโบท็อกนั่นเองนะฮะจากประเทศสเปน
ค่ะ
ยืนยันนะครับว่าเราจดกับกระทรวงสาธารณสุขใบจดแจ้งเป็น lifting and whitening คุณขอดูได้คุณ search เบอร์จดแจ้งได้ คุณดูที่หน้ากล่องได้ว่าเราจดเป็นอะไร เราไม่ได้จดเป็น
ค่ะ
day และ night นะฮะเพราะฉะนั้นเราชัดเจนนะว่าเราจะช่วยคุณยกกระชับ ใครบ้างที่หน้าใช้หน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคล้อยแก้มตกมุมปากตกหางตาตกตีนกาเพิ่มนะฮะหน้าเหี่ยวหน้าย่นทั้งหลายแหล่บอกอายุมากมายก่ายกองใช้เลยนะครับ
อืม
เวลาใช้นะเพียงแค่หนึ่งหยด
ค่ะ
นะฮะหนึ่งหยดแบบนี้นะฮะใช้ให้ดูเลยทันทีแล้วกัน คุณดูหน้า
ค่ะ
before ผมติดขนาด before ผมยิ้มร่าเริงนะยังเย็นสักขนาดนั้น อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้แต่งเพิ่มนะ มุมเผลอๆก็มีนะ เมื่อประมาณสักสามปีสองปีที่แล้ว
อ้อ ๆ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 
จริงๆนะเวลาเหนื่อยๆแต่ว่าร่าเริงอยู่บางคนเขาแบบ before ต้องหน้าเศร้าๆนะฮะเวลาทานะครับ
ค่ะ
face serum เช้าและเย็นทาทั่วใบหน้านะครับไม่จำเป็นต้องทาเบามาก
ค่ะ
แนวผมต้องการกระตุ้นเส้นเลือดฝอยให้มันรู้สึกอ่ามีการ absorb อะไรบางอย่างกับสารสกัดของเรา เพราะฉะนั้นตบๆมันบ้างทาแรงๆบ้าง และทารอบดวงตาได้เลยเด็ก
อ๋อ
eye cream eye gel อะไรต่างๆ พักนะฮะใช้ตัวนี้เป็น
ค่ะ
eye ไปเลยเรียบร้อยเพราะไม่มีโบท็อก
อ๋อ
และมี บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ใครที่หน้าคล้ำหน้าดำหน้าหมองหน้าเป็นจุดดำๆจุดๆๆไม่หายสักที
ค่ะ อา
ให้ บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ภายใต้แบรนด์นางงามของเราขจัดปัดเป่ามันซะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะสว่างกระจ่างเนียนใสต่อไปครับ เช้าและเย็นตามเลยนะครับ นั่นก็คือเซรั่มทาคอคุณปนัดดาฮะเซรั่มทาคอมีสารสกัดของทองคำ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เค นาโนโมเลกุลนะครับรวมถึง บี สาม โบท็อกและสิ่งสำคัญนะครับ มันมีสารสกัดจากดอกเอเดไวที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ภูมิใจเหลือเกิน เรามีอยู่เจ้าเดียวนะในประเทศไทย
อืม
เพราะว่ามันแอบขาดตลาดไปเมื่อสอง week ที่ผ่านมาโรงงานหยุดการผลิต
ค่ะ
เนื่องจากสารสกัดดอกเอเดไวไม่มาจากประเทศฝรั่งเศสเนื่องจากเราไม่มี
อืม
flight cargo นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันแอบขาดตลาดนิดหน่อยใครสั่งวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับว่าคุณจะได้ของประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์
อา
แต่คุณต้องรีบสั่งถ้าเกิดใครสั่งวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะได้อีกสองสัปดาห์
อ๋อ
เวลาทานะครับทาคอต้องทาขึ้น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 
อา ๆ ๆ ๆ
ทาขึ้นอย่างเดียวแล้วก็กดเหนียงกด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 
ค่ะ
กดจนคุณรู้สึกมันเหนียวอะเหนียวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่กดอีก
อา
กดให้เหนียงมันเข้าไปเพราะตัวนี้ช่วยคอเหี่ยวคอย่นและเป็นตัวกระชับเหนียงแต่ก่อนนะผมเหนียงเยอะอันนี้เรื่องจริง
อือๆๆ
ตอนนี้นะจะเป็นกะเหรี่ยงคอยาวอยู่แล้ว เพราะว่ามาทาโชว์
<chuckles> ค่ะ
อ่าแล้วมีอยู่ช่วงทาโชว์ทุกวันจนแบบพนักงานบอกว่าพี่ทาโชว์มากไปหรือเปล่ารู้สึกคอแห้งไปหมดแล้วนะตอนนี้
เออ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะลิฟต์คอนะใครอยากจะแบบเอาเหนียงเข้าไปเก็บไว้
ค่ะ
ตัวนี้ช่วยคุณได้ทาเช้าและเย็น
อ๋อ ค่ะ
และที่เหลือนะครับลูดแก้มขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
ลูดขึ้นไปใครที่แก้มตกมันก็จะเป็นรูป V shape แล้วมันก็จะกลับเข้าที่ไป
ค่ะ
แล้วก็กดที่รอบดวงตาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออ
หลังจากที่ได้ face serum ไปรอบหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่งใครที่ตาเหี่ยวตาย้อย ตาคล้อย ตาคล้ำตาดำตาห้อย มันจะยกกระชับกลับเข้าเบ้าตาไป
อืม
แล้วก็กดหางตายกกระชับขึ้น ใครที่หางตาตกมันก็จะตึงขึ้นไป
ค่ะ
ตีนกามันก็จะแลดูนะฮะเลือนลางหายไปแล้วก็หน้าผากเหี่ยวย่นก็เติมสักนิดหนึ่งไม่จำเป็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันทุกคนจะต้อง happy
ค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้ถ้าคุณไม่โทรก็พลาดนะฮะ
อา
อ่า face serum หนึ่งหลอดนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ให้ สอง หลอด
อืม
Next Serum ราคาหลอดละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหนึ่งหลอดใช้ได้ สอง เดือนนะครับสองหลอดปลาปลาไป สี่ เดือน แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ และนี่ครับเซรั่มรักแร้นางงามไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ สาม ปีตัวเปิดบริษัทนะครับ
ค่ะ
กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทในนี้มีทั้งหมด สิบ ซองนะฮะใส่วิตามินบงวิตามิน บี ใส่ทุกอย่างนะครับใต้วงแขนสะอาดสว่างกระจ่างเนียนใส ตุ่มหนังไก่จะแลเลือนหายไป ใครที่รู้สึกว่ารักแร้พังเยินนะฮะดำคล้ำอะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่าง
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นี่ไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่อะไรที่เป็นสารเคมี เพราะฉะนั้นคุณใช้ได้เลย
อืม
และวันนี้ซุปเปอร์โบนัสครับ ผมอยากแจก ปลาเกล็ดขาวต้มยำแห้งคุณเอ๋ยมีออยงออยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ว้าว
ด้านนงด้านในอร่อยแซ่บเวอร์เป็นต้มยำแห้งเป็นปลาเกล็ดขาว สีของเรามันจะแอบออกสีน้ำตาลนิดๆเพราะเราใส่ความเปรี้ยวจากน้ำส้มมะขามและน้ำมะนาว
อืม
มันไม่ได้เป็นน้ำส้มมันจึงไม่ได้ใสเหลืองตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เคยลดราคาถูกจะตายอยู่แล้วปลาทั้งกระป๋องไม่มีอะไรเลยต้มยำแห้งรสจัดจ้านมาก
อันนี้ถือว่าช่วย
อร่อยเหลือเกินทั้งหมดเบ็ดเสร็จเกือบ
ช่วยชาวประมง
สี่พัน บาทไม่ต้องพูดมาก คุณไปบวกได้เลย สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้คำเดียวสั้นๆหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม ฮะ
อยากขาย